อยู่ใกล้ชิดกับคนบางคนนะยิ่งนาน ก็ยิ่งอ่อนแอท้อแท้ อยู่ใกล้ชิดกับคนบางคนยิ่งอยู่นานไปก็ได้แต่ศัตรูได้แต่เวร ได้แต่ปัญหา ได้แต่โรคสารพัดจะได้ สุดแท้แต่นิสัยของคนอยู่กับคนบางคนเราจะได้กำลังใจ อยู่กับคนบางคนจะมีความสุขอยู่กับคนบางคนอยู่ใกล้ชิดกับคนบางคนนี่จะมีทรัพย์มาก อยู่ใกล้ชิดกับคนบางคนจะมีหน้ามีตามีเกียรติในสังคม แต่ส่วนใหญ่มันจะเจอแต่ <coughs> คนที่จะพามึง ลงหุบลงเหว เป็นมึงคบทำมึงคบค้าสมาคมทำทำความรู้จักคุ้นเคยกับบุญได้ สนิทสนมกับบุญจิตใจของมึงสนิทสนมกับบุญจิตใจของมึงก็จะเป็นบุญ ตอนนี้มึงจะ คิดดูสิว่ามึงคบกับผู้มีอิทธิพล อิทธิพลที่ยิ่งใหญ่มากมีอิทธิพลอิทธิพล อยู่ใกล้ชิดกับผู้มีอิทธิพลมีวาสนาบารมีมากว่างั้นเถอะ คนจะยอมรับยอมรับยอมรับไม่ใช่แบบนักเลงอิทธิพล <coughs> คนมีอิทธิพลมากคนจะยักรักเคารพยำเกรงเขามาก ไม่ว่าเขาไปวงการไหนคนจะให้เกียรติเขามาก ถ้ามึงคบกับผู้มีอิทธิพลแบบนี้ชีวิตของมึงก็จะมีหน้ามีตา โดดเด่นขึ้นในสังคมบ้านเมือง บุญยิ่งกว่านี้อีก เทียบกันไม่ได้ เป็นเลิศในโลกทั้งเทวโลกทั้งพรหมโลกบุญ